สวัสดีค่ะ พี่กุ้งกดสิวเองนะคะ เรามาเจอเคสน้องเป็นสิวอุดตัน ที่ฝังอยู่ในชั้นผิวเป็นทั้งหัวปิดแล้วก็หัวเปิด น้องยัง 16 อยู่นะคะ16 ก็คือ อายุนะคะ ไม่ใช่น้ำหนักนะ เจ็บนิดนึงนะลูกนะ เพราะสิวของน้องจะเป็น สิวที่ฝังนานนะคะลูกแล้วหัวมันจะ แข็ง หนืด อยู่ในผิว พี่กุ้งจำเป็นต้องเปิดหัวสิวด้วยนะคะ เห็นไหม อย่างนี้เลยอ่ะ อย่างนี้ลูกนะ มันเหมือนจะเปิดนะแต่มันไม่ได้เปิด อย่างนี้ค่ะถ้าเราไม่เอาออกไม่หายนะคะ หนูเก่งมากๆเลยลูก อุ้ย ดีมีสำรอง นิดนึงนะคะ เหนืดนิดนึงนะคะ เห็นไหม ถ้าสิวแบบนี้ค่ะมันต้องใช้พลัง ในแรงกดแล้วก็ต้องใช้เทคนิคร่วมด้วย ถ้าว่าจะใช้พลังแรงมือกดอย่างเดียวนะคะ ไม่ออกนะ แล้วก็จุดดำๆที่อยู่ข้างๆกันคือหลุมดำนะคะที่ สิวหายไปแล้วแต่ฝัง เป็นทิ้งรอยดำไว้ให้ เก่งมากๆเลยลูกอดทนช่วยกันนะคะ นิดนึงนะลูกนะนิดนึง อันนี้คือแห้งนะคะ สิวที่แห้งฝ่อเห็นไหมมันจะแห้งฝ่อเป็นเม็ดเล็กๆถ้าว่าสิวพวกนี้ค่ะ เวลาเขาหายอ่ะเขายุบจริงนะ แต่ถ้าเวลาสังเกตเวลาเราไปใช้ครีมใหม่อะค่ะ เขาจะขึ้นใหม่นะแล้วขึ้นทุก เราจะขึ้นพรึบตามรูขุมขนที่ขึ้นเลย อันนี้พวกนี้ค่ะที่เป็นตอดำๆจุดดำๆเนี่ยไม่ใช่สิวนะเนี่ยพี่กุ้งกดให้ดูเฉยๆนะคะลงไม้ให้ดูว่าไม่ใช่สิว สิวของเขาจะเป็นเม็ดอุดตันหัวเปิดแล้วก็เป็นหัวใหญ่ๆแต่เราต้องดูให้เป็นว่าอันไหนหัวสิว อันไหนเป็นรอยไม่ใช่สิว อย่างเงี้ยคือหัวสิว นี่คือหัวสิว โอเคนะคะอย่าลืมนะแล้วก็เราก็จะมาต่อตรงนี้นะคะในคลิปถัดไปเดี๋ยวพี่กุ้งขอเช็ดตรงนี้ก่อนเนาะเพราะเลือดน้องเยอะหลังจากที่เรากดสิวเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืชเช็ดทำความสะอาดผิวมาร์กลดเชื้อสิวค่ะ ไม่ได้เลยก็คือละลายหัวสิวเพราะว่าหัวสิวของน้องหนืดแห้งนะคะแล้วก็ฝังนานรากจะลึกให้ใช้ละลายหัวสิวเพื่อทำให้หัวสิวหลวมกดง่ายบำรุงผิวเพราะเคสนี้คือน้องไม่ทาครีมคือเป็นสิวแล้วไม่ได้ทาครีมค่ะผิวก็จะแห้งเหมือนผิวที่ขาดน้ำนะคะจะช่วยบำรุงให้ชุ่มชื่นแล้วก็มาร์กลดการระบมของผิวหลังจากการกดสิวลดการแดงการอักเสบด้วยมาร์คสาหร่ายลดสิวของพี่กุ้งกดสิวนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะตรงนี้เลยพี่ๆมาให้ดูตรงนี้หน่อยลูก เนี่ยค่ะไว้ตามกันนะคะจุดนี้นะ